สวัสดีครับผมเอกไฟจ๊าบ Udonthani ครับวันนี้ผมก็มีโปรเจคเตอร์ตัวใหม่มาแนะนำครับเป็นโปรเจคเตอร์ ของ Blue Special นะครับผมเป็นระบบ Bi LED นะครับผมตัวนี้กำลังวัตต์อยู่ที่ 45 วัตต์ครับเป็น Bi LED แท้นะครับผมไม่ใช่โปรเจคเตอร์Xenon แล้วใส่หลอด LED นะโอเคเรามาดูสเปคตัวนี้กันก่อนครับ ตัวนี้จะเป็นโปรเจคเตอร์เลนส์ขนาด 3 นิ้วครับ เห็นไหมเป็น clear lens ขนาด 3 นิ้วครับ clear lens ขนาด 3 นิ้วเลยนะครับผม body เป็นอลูมิเนียมอลลอยนะครับผมความร้อนระบายได้ดีมากๆมาพร้อมพัดลมในตัวมีพัดลมในตัวนะพัดลมจะอยู่ข้างล่างนี้แล้วก็มี heat sink แล้วก็ body เป็นอลูมิเนียมอลลอยนะครับผม ระบายความร้อนได้ดีมากอันนี้ผมก็เปิดมาประมาณ 10-20 นาทีแล้วความร้อนก็แค่อุ่นๆนะครับมือจับได้เลยนะครับผม โอเคเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันก่อนครับ อันนี้ผมวางคัดโปรเจคเตอร์ เพียงแค่1ลูกนะครับ test แค่1ลูก นะครับจะเห็นว่า cut off คมชัดสว่างมากๆเลยนะครับเห็นไหม คมชัดสว่างมากๆเลยนะครับผม cut off ไม่พลาดเบอร์เลย นะครับ เห็นไหมสวยงามมากนะครับผมเห็น blue cut off ตั้งแต่ตรงนี้ได้เลยนะครับผม อันนี้ระยะน่าจะประมาณ10 เมตรได้นะฮะ นี่คือแสงประมาณ 5,500 ถึง 6,000K ได้นะแสงสีขาวนวลสวยงามนะครับเดี๋ยวเราเดินไปดู cut off ใกล้ๆบ้างนะครับ ดูดิ cut off คมชัดสว่างนะครับสวยงามมากเห็นไหม คมชัดสว่างสวยงามมากนะครับผม กับโปรเจคเตอร์ Blue Special ตัวนี้นะครับ ดู blue cut off ครับ ดูดิ ให้ค่อยๆดูนะ ดูครับ cut off สวยมากเห็นไหม สวยเวอร์มากนะครับ ปกติโปรเจคเตอร์ LED cut off จะไม่ค่อยสวยขนาดนี้นะครับอันนี้ขออนุญาต ถ่ายรูปไปเลยนะครับ cut off สวยมาก โอเค เห็นไหม สวยมากเดี๋ยวลองหันมาดูทางนี้บ้างครับ ดูทางของแสงบ้างจากฝั่งนี้นะครับ เห็นแสงที่พุ่งออกมาจากลูกแก้วไหมครับนี่ เห็นไหมครับแสงพุ่งออกมาเห็นเป็นลำอย่างนี้เลย ก็แสดงว่า ความแรงของโปรเจคเตอร์นี่ มากพอสมควรนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูอีกฝั่งหนึ่งบ้าง หันดูทางตรงบ้างครับ เห็นแสงที่พุ่งออกมาไหม โอเคจะให้ดูหลายๆมุมนะจะได้เห็นหลายมิตินะครับ ดูทางนี้บ้างครับลูกแก้ว พุ่งเป็นลำออกมาอย่างนี้เลยครับแล้วมาตกที่ กำแพงตรงนี้นะครับผมจะเห็นว่า cut off กว้างนะดูดิ cut off กว้างนะครับผม อันนี้จากลูกโปรเจคเตอร์แค่ลูกเดียวนะครับ แสงกว้างมากนะครับเห็นไหม คมชัดสว่างกว้างนะครับผมอันนี้เป็นแค่ไฟต่ำนะ เดี๋ยวเราดูไฟสูงกันบ้างครับ โอเคดูไฟสูงกันบ้างนะครับผม เห็นไหมครับไฟสูงก็ สุดยอดมากเลยนะครับผม ยิ่งใหญ่อลังการมากเลยนะครับผมเห็นไหม ไฟสูงยอดเยี่ยมมากนะครับ สว่างมากนะฮะอันนี้โปรเจคเตอร์ลูกเดียวนะเห็นเลยเนี่ยครับ เนี่ยดูสิ มันยิ่งใหญ่มากนะครับเดี๋ยวเราไปดูระยะไกลกันบ้างครับกับไฟสูงแบบนี้ เดี๋ยวดูทางนี้บ้างนะ โอเคเดี๋ยวดูตรงนี้ก่อนนะครับ ให้ดูความแตกต่างนะ อันนี้เป็นไฟต่ำครับ นี่ไฟสูงนะครับเดี๋ยวหันตรงๆก่อนหันเข้าตรงๆก่อน ไฟสูงครับไฟต่ำ ไฟสูงเห็นไหมครับ ไฟสูงยิ่งใหญ่อลังการมากนะครับผมเห็นไหมสว่างเวอร์โอเคเนาะกลับมาดูไฟต่ำครับกับระยะไกลแบบนี้ อันนี้ระยะไกลน่าจะมี50เมตรได้นะครับเห็นไหม ไกลมากนะครับผมแต่แสงสว่างก็ยังยอดเยี่ยมอยู่เลย นะครับยอดเยี่ยมมากนะฮะ ยอดเยี่ยมจริงๆนะครับผมเดี๋ยวปิดไฟฉายตรงนี้ก่อนรบกวน โอเคครับอันนี้คือแสงจากโปรเจคเตอร์เพียงแค่ลูกเดียวนะครับผม กับBlue Special 45 วัตต์ เห็นไหมสวยงามมากเห็น Blue Cut Off ตั้งแต่ไกลเลยนะครับ เดี๋ยวพาไปดู Cut Off ใกล้ๆบ้างนะครับผมกับระยะที่แสนไกลนะครับ เดี๋ยวนะทุกคนเงียบๆนะ ตรงนี้จะผ่านซอย ซึ่งจะมีน้องหมาอยู่ ถ้าน้องหมาเห็นผมแล้วมันจะเห่านะครับ อย่าเห่านะ เห่าแล้วไม่ต้องตามมานะ <laughs> โอเค จะเห็นว่า cut off คมชัดสว่างมากนะครับโอ้ยน้องหมาจะมาแล้วเร็วๆนะครับ เห็นไหม Blue cut off สวยมากกับระยะไกลนะ บอกเลย ตัวนี้ ดูดิ แสง cut off สวยมากครับ เห็นไหม หันไปดูที่โปรเจคเตอร์ครับ นู้นโปรเจคเตอร์อยู่นู่นเลยนะครับผมไกลๆเลย โอเคผมถอยมาอีก มันจะได้ชัดเจนชัดแจ้งนะครับ เห็นไหม ยอดเยี่ยมมากนะครับผมกับโปรเจคเตอร์ตัวนี้ Blue Special Bi LED กำลังขับที่ 45 วัตต์นะครับ ดูทางของแสงครับ เห็นไหมพุ่งไกลออกมาอย่างนี้เลยนะครับผม แล้วค่อยมาตกที่กำแพง cut off สวยอย่างนี้เลยนะครับ โอเค ให้ดูเดินดูทางข้างแล้วกัน ตอนนี้จะพาน้องมาแล้วเงียบๆนะ น้องมาจะเห่า ไม่ทันละ <laughs> ไม่ทันละ เห็นไหมครับ cut off คมชัดสว่างมากนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูท้องแสงกันบ้างนะครับผม นี่ท้องแสงกว้างอย่างนี้เลยดูครับ เห็นไหม อันนี้คือท้องแสงคือยกขึ้นไปอยู่ที่พื้นยังเยอะอยู่เลยครับ แต่ไอ้ท้องแสงไปอยู่ cut off อยู่ข้างบนต้นไม้แล้วนะครับ เห็นไหม ท้องแสงยังกว้างอย่างนี้อยู่เลยเห็นไหมครับ ถือว่ายอดเยี่ยมมากครับกับโปรเจคเตอร์ตัวนี้มัน คือที่ถ้าท้องแสงเยอะหมายความว่าแสงลงพื้นก็จะเยอะ ดังนั้นเราก็จะเห็นได้มาก เห็นลงแสงลงพื้นเยอะก็สว่างมากนั่นเองนะครับผม ฮะ เป็นไงบ้างครับ สวยงามไหมกับโปรเจคเตอร์ตัวนี้ครับ Blue Special Bi LED นะครับผม สว่างคมชัดเวอร์มาก ดูดิ แสงลงพื้นดีอะ เสียงพัดลมเบามากนะครับผม ไม่ต้องกังวลอะไรเลยนะครับผม คือมันยอดเยี่ยมมากนะครับ เห็นไหม แจ่มแจ่มบอกเลยแจ่มมากนะครับผม ดูสิ ขนาด cut off ขึ้นไปบนต้นไม้แล้วนะครับ แต่ว่าพื้นแสงที่พื้นยังเยอะอยู่เลยเห็นไหมครับ ดูดิ แจ่มมะล่ะ แจ่มมะล่ะ นั่นหมายความว่าแสงลงพื้นเยอะ ดังนั้นก็แสดงว่า ตัวลำแสงครับมันเยอะนะครับ ความสว่างก็ต้องมากนะครับ โอเคเดี๋ยวกดลงมาหน่อยนะ แต่ถ้าเวลาเราใช้งานก็จะประมาณนี้นะครับผม เห็นไหมสว่างมากกับโปรเจคเตอร์เพียงแค่ลูกเดียวนะครับ ให้ดูแสงไปก่อนนะฮะ สว่างเวอร์จริงๆ นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับโปรเจคเตอร์ตัวนี้ เดี๋ยวเรามาทวนสเปคของตัวนี้สักหน่อยหนึ่งเนาะ โปรเจคเตอร์ตัวนี้ครับเป็น Blue Special Bi LED ครับ เป็นโปรเจคเตอร์กำลังขับอยู่ที่ 45 วัตต์ มีสูงต่ำในตัว body เป็นอลูมิเนียมอลลอย ระบายความร้อนได้ดี ไม่อมความร้อนไว้นานนะครับผม แล้วก็แข็งแรงทนทานนะฮะ แล้วก็มีพัดลมระบายความร้อนในตัวนะครับผม สามารถติดตั้งได้ในรถได้ในหลายรุ่นนะครับ แสงก็จะอยู่ที่ประมาณ 5,500 ถึง 6,000K นะครับผม Blue Cut Off สวยอย่างที่รีวิวไปเลยนะครับผม ถ้าลูกค้าท่านใดมีปัญหาเรื่องไฟหน้าไม่สว่างนะครับผมอยากอัปเกรดไฟหน้านะครับ อยากตกแต่งสวยงามโคมเหลืองหมอง หรืออยากสั่งของไปติดตั้งเอง ก็ติดต่อมาได้ครับที่ผมเอกไฟจ๊าบ Udonthani ครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์โทรศัพท์ ID Line แล้วก็ลิงก์เพจของผมที่ท้ายวิดีโอนะครับผม ถ้าสนใจอยากจะสั่งของไปติดเองก็ได้เช่นกัน เดี๋ยวผมก็ ต้อง พูดคุยกันเล็กน้อยครับว่ารถรุ่นนี้ต้องใช้อุปกรณ์อะไรบ้างนะครับผมในการต่อพ่วงหรือว่าในการติดตั้งนั่นเองนะครับผม โอเค ถ้าชอบโปรเจคเตอร์ตัวนี้นะครับผมกับ Blue Special ตัวนี้ ฝากด้วยครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe Channel ผมครับ เอกไฟจ๊าบ Udonthani ครับ จะเป็น พระคุณจะขอบคุณอย่างมากเลยนะครับผมที่ช่วยสนับสนุนกันช่วยติดตามกันนะครับ แล้วผมจะพยายาม ทำรีวิวโปรเจคเตอร์แบบนี้ออกมาให้ได้ชมกันเยอะๆนะครับผมได้ชมกันเรื่อยๆนะครับผมตอนนี้ เวลาก็ล่วงเลยมาพอสมควรแล้วนะครับเดี๋ยวขออนุญาต ไปพักผ่อนก่อนนะครับ แล้วเจอกันวิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับผม